ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอให้มีวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้ประเมิน นางสุภาวดี พงศ์ภูริปราการ ตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านนาเอือด ประวัติการรับราชการ ปัจจุบันอายุราชการ สิบ ปี เก้า เดือน เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงเรียนชุมชนบ้านตาหลังใน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขตหนึ่ง รับตำแหน่งครูคศสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงเรียนชุมชนบ้านดอนน้ำคำ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสอง ณ โรงเรียนบ้านนาเอือด ประวัติทางการศึกษา ปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ภาระงานสอนในระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนชั่วโมงที่สอนต่อสัปดาห์ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนชั่วโมงสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนชั่วโมงสอน สามสิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ ได้แก่ ชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม ภาระงานนอกเหนืองานสอน ในระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ งานเจ้าหน้าที่การเงินและงบประมาณ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูเวรประจำวัน วันพุธ จัดทำระบบข้อมูลดูแลช่วยเหลือนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอให้มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษในครั้งนี้ มีผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ สาม ด้าน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ นำไปจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา จัดการเรียนรู้ โดยการออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น สามารถนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา ไปปรับประยุกต์ใช้ในบริบทของสถานศึกษา การวัดประเมินผลการเรียนรู้ การเรียนการสอนมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุผลการเรียนรู้ การวัดประเมินผลจึงเป็นกระบวนการที่สำคัญที่รวบรวมหลักฐาน ข้อมูลเชิงประจักษ์ต่างๆ เมื่อสิ้นสุดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อตัดสินคุณค่าในการบรรลุวัตถุประสงค์ หรือผลลัพธ์ของการเรียนรู้ เป็นการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งแสดงถึงมาตรฐานทางวิชาการในเชิงสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงการเรียนรู้ของผู้เรียนต่อไป การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั้น ผู้สอนจะต้องคำนึงถึงมาตรฐานการจัดการศึกษา ที่กำหนดในการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน โดยการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ ให้ผลย้อนกลับ และการจัดการเกี่ยวกับการทำงานของนักเรียน ครูจะต้องเป็นผู้ดำเนินการเชิงรุก มีความรับผิดชอบ และเป็นผู้สนับสนุน ดูแลเอาใจใส่บรรยากาศแวดล้อมของห้องเรียน เพื่อให้การจัดการเรียนรู้บรรลุตามเป้าหมายของการศึกษา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ โดยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียน การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา เก็บรวบรวมข้อมูลอย่างมีกระบวนการ ประเมินผลให้อยู่ในรูปสารสนเทศที่เป็นประโยชน์สูงสุด และจัดเก็บรักษาอย่างมีระบบ เพื่อสะดวกต่อการนำไปใช้ต่อไป ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีแผนการพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถ ทักษะและคุณลักษณะของตนเอง สอดคล้องกับสภาพปัญหาหรือความต้องการจำเป็น ในการปฏิบัติงานในสถานศึกษา สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนาตามแผนพัฒนาตนเอง นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกับชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ